สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ ความรัก ของคนทั้ง เจ็ด วันเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นฉบับมินินะคะ มินิก็คือสั้นเนาะ เล็กเนาะ <laughs> ไม่ยาวนะคะ ก็จะใช้ทาโร่นะคะ เจ็ด วันมี อะไรบ้างนะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ ศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์นะคะ ก็อาจจะซ้ำกัน มีทาโร่ซ้ำกันด้วย เพราะว่าเอามาไม่ครบนะคะ นะ ก็จะใช้ Primal The Witch นะคะ Modern Witch นะคะ Vision นะคะ แล้วก็ The Light Seer นะคะ Third Eye นะคะ อันเนี้ยไม่เคย ไม่เคยออกเสียงได้เลย <laughs> ใครรู้บอกหน่อยนะคะ มันน่ารักดีค่ะการ์ด ซื้อมาเพราะความน่ารักของมัน แล้วก็ชอบสีขาวเนาะ นะคะ พอดีเราเอามาจากข้างบนมันก็เลย ตอนแรกไม่คิด อันนี้เป็นหัวข้อที่ คิดได้เมื่อกี้เองนะคะ เจ็ดวันมิถุนา เพราะว่ามันจะเข้าเดือนมิถุนาอยู่แล้วนะคะ แค่วันเดียวก็จะข้ามไปเดือนนะคะ เริ่มเป็น ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของ มีดาวหลายดวงย้ายใช่ไหมคะ อย่างที่เรารู้จากท่านอื่นกัน แต่ว่า หมอไม่ได้ศึกษาศาสตร์โหราศาสตร์ไทยเนาะ ก็เลยไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้นะคะ จะอ่านแต่การ์ดอย่างเดียวนะคะ เป็นนักอ่านการ์ดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่หมอดูเนาะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยที่วัน จันทร์ก่อนนะ คนอื่นอาจจะเริ่มจากวันอาทิตย์เนาะ แต่เราเริ่มวันจันทร์นะคะ กวนเข้าไปอีกนะคะ วันจันทร์วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เข้ากับบรรยากาศความจริงเลย วันจันทร์วันทำงานเงียบฉี่นะคะ วันนี้ทุกคนก็รุ้นเงินกันนะคะ ตอนเย็นรถน่าจะเยอะอยู่นะ เงินออกนะคะ หลายบริษัท ตามมาตามวันของสากลโลกก็ออก สามสิบ เนาะ แต่บางบริษัทก็อาจจะออก สามสิบเอ็ด มีส่วนน้อยเนาะ วันนี้ สามสิบ แล้วขอให้ทุกคนแฮปปี้ในการทำงานแล้วกันนะคะ ใช้สติในการทำงานอย่าใช้อารมณ์เนาะ มันจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ที่ถูกต้อง เอ่อ วันนี้วันพระเนาะ เราทุกคนก็อาจจะ วันพระไม่ได้มีหนเดียว ออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียว มันใช่ไหมเนี่ยเพลง เข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียว ถ้าอยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาพร้อมเงินทองมากมาย เราก็ต้องบิวอารมณ์กันหน่อยนะคะ วันจันทร์มาดูความรักของคุณนะ มาดูความรักของคุณวันจันทร์ คุณเป็นยังไงกันบ้างวันจันทร์ อ่า Nine of Pentacles คุณเป็นชาวธาตุดินหรือเปล่านะ เขาอยากออก Nine of Pentacles เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่นะคะ แป๊บหนึ่ง Nine of Pentacles เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวมาดูหน้าไพ่กันดีกว่านะคะ หน้าหมออาจจะไม่ไม่ work อ่านะคะ Nine of Pentacles Nine ค่ะ Nine โทษที Nine of Pentacles นะคะไกลไมค์ไปอืม Nine of Pentacles นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร เนาะอืม ต้องขออภัยนะคะ เสียงไม่ค่อยโอเค เมื่อวานอัดยาไปนะคะ ไข้ขึ้นนิดนึงนะ ไข้ไม่สูงหรอก ไข้ประมาณแบบตัวรุมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กินยาแต่ก็ยังทำงานอยู่นะคะ อืม ก็จะเห็นกัน แต่อาจจะ เมื่อวานไม่แน่ใจว่าได้อัดคลิปหรือเปล่า น่าจะอัดนะ ก็แปดไม้ มีการติดต่อสื่อสาร มีการเอ่อเมาส์มอยนะคะ กับใครอยู่นะคะ ห้าดาบ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะ ห้าดาบขึ้นมา แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ กำลัง กำลังลุ้นหวยหรือเปล่า คุณจะมีโชคนะ คุณจะมีโชคก็เสี่ยง เสี่ยงไว้อาจจะมีโชคนะ เล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะเป็นโชคใหญ่ เกี่ยวกับที่ดินหรือเปล่านะ อสังหาริมทรัพย์ Wheel of Fortune หรือ